สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ แก่งคันสูงนะครับ อำเภอชานุมานจังหวัดอำนาจเจริญ พามา เที่ยวที่แก่งคันสูงแล้วก็มา ทานอาหารนะครับ รสเด็ด เมนูตำถาด แล้วก็ลาบปลานะครับ ลาบปลาน้ำโขง อีกเมนูหนึ่งครับ เมนูเด็ด ต้มยำปลาน้ำโขงครับ ต้มยำปลาคัง นี่คือเมนู เด็ดนะครับของ ร้านอาหารที่แก่งคันสูงครับ มีเม็ดมะม่วงหิมพานต์ ด้วยครับ จากร้านเม็ดมะม่วงหิมพานต์จากร้าน จากไร่พอพันธุ์ นะครับ ก็ ถือว่า กรอบอร่อยเหมือนกันนะครับ อาหารอร่อยเมนูโอเคนะครับ แล้วก็ วิวก็สวยนะครับ นี่เลยให้เพื่อนๆดู เพื่อนๆท่านไหนสนใจท่องเที่ยวช่วงหน้าร้อนนะครับ ซัมเมอร์นี้ ไม่รู้หรือว่าไม่ได้ plan ว่าจะไปเที่ยวที่ไหน ผมขอแนะนำ แก่งคันสูง อำเภอ ชานุมานครับ จังหวัดอำนาจเจริญ เป็นที่เที่ยวพักผ่อนหย่อนใจครับ ลมเย็นสบาย ชิมเมนู อันนี้ลาบปลาน้ำโขงครับ บอกเมนูเด็ดเลยต้องถ้ามา ต้องเป็นเมนูลาบปลา คังหรือลาบปลาแม่น้ำโขงแล้วก็ต้มยำปลาคัง แซ่บแซ่บครับ ลองดูขออนุญาต ชิมน้ำต้มยำปลาแม่น้ำโขง โอ้โห อร่อยครับ เดี๋ยวขออนุญาต ทานอาหารก่อนนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ อย่าลืมแวะมานะครับเพื่อนๆสถานที่น่าเที่ยวท่องเที่ยวปลอดภัยอาหารอร่อย ที่นี่แก่งคันสูงครับสวัสดีครับ